ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ สวนพีช ความคิดนี้แอวบขึ้นมาในใจของฉินเฉิน ด้วยเหตุนี้เขาจึงอยากจะดูว่าสมบัติล้ำค่าใดบ้างที่ถูกทิ้งไว้ในสวนพีช ท้ายที่สุดแล้วมีเศษซากอันทรงพลังของความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสวนพีชขนาดใหญ่แห่งนี้ มันไม่น่าแปลกใจเลยถ้ามันมีสมบัติบางอย่างอยู่ เมื่อประกอบกับพลังของกฎที่ผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวทิ้งไว้เบื้องหลัง เขาคงจะต้องการปกป้องสมบัติในสวนพีชแห่งนี้ ตราบใดที่ฉินเฉินและคนอื่นๆสัมผัสกับพลังแห่งกฎเกณฑ์พวกเขาจะสังเกตเห็นได้ทันทีอย่างไรก็ตามเหตุผลที่ฉินเฉินยังคงเต็มใจที่จะเสี่ยงก็คือว่าเขาได้แตะขอบเขตของอาณาจักรจักรพรรดิเทพแล้ว เขาอยู่ห่างจากการก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของอาณาจักรพระเจ้าเพียงก้าวเดียว และดังนั้นจึงเหลือเพียงก้าวเดียวเท่านั้นที่จะทะลวงทะลุทะลวงและกลายเป็นผู้ฝึกฝนอาณาจักรจักรพรรดิเทพ ตราบใดที่เขากลายเป็นเทพจักรพรรดิเขาจะกลับไปยังสวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบเขารู้สึกร้อนวูบวาบด้วยความวิตกกังวลในขณะที่เขาไม่รู้ว่าสวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบนั้นกลายเป็นเช่นไร ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องการกลับมาโดยเร็วที่สุด ในกรณีที่มีอะไรเกิดขึ้นเขาจะสามารถรีบกลับโดยเร็วที่สุด หากใครยื่นมือกับเพื่อนครอบครัวและกองกำลังที่เกี่ยวข้องกับเขา เขาสาบานว่าจะไม่ปล่อยพวกเขาออกไป ฉินเฉินในปัจจุบันมีความมั่นใจเพียงพอที่จะพูดแบบนี้ ท้ายที่สุดแล้วสัตว์ร้ายปีกเพลิงได้ทะลุทะลวงเข้าสู่อาณาจักรของปรมาจารย์ซวนเทียนแล้ว และตัวเขาเองก็กำลังจะก้าวเข้าสู่อาณาจักรจักรพรรดิเทพ ในเวลานั้นเนื่องจากเขาจะกลับมาพร้อมผู้เชี่ยวชาญมากมาย แม้ว่าพวกเขาจะชนศัตรูของเขาแต่ฝ่ายหลังก็อาจไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคินเชนในตอนนี้คือการเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา ก่อนหน้านี้เขาต้องการได้รับสมบัติ แต่ถูกสาปโดยไม่คาดคิดต่อหน้ารูปปั้นสัตว์ประหลาด ส่งผลให้เขาไม่กล้าเข้าใกล้มัน อีกต่อไป ตอนนี้เมื่อเขามาถึงสวนพีชแห่งนี้แล้ว ฉินเฉินต้องการดูว่ามีสมบัติอยู่ในนั้นหรือไม่ หากพวกเขาสามารถได้รับสมบัติใดๆพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถแข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้หลังจากขัดเกลาสมบัติเหล่านั้นและทะลวงผ่าน ในเวลานั้นพวกเขาจะสามารถกลับไปยังสวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบได้ แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวนั้นต้องการตามล่าพวกเขา แต่อีกฝ่ายก็ไม่สามารถออกจากอาณาจักรมายาศักดิ์สิทธิ์ได้ นั่นเป็นเพราะว่าถ้าใครต้องการออกจากอาณาจักรมายาศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องยืมพลังของหินหยกสีขาว ฉินเฉินไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสถานที่ใดที่มีหินหยกสีขาว หินหยกขาวเป็นสมบัติหายากที่เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่สมัยโบราณ นี่ก็หมายความว่าผู้เชี่ยวชาญในอาณาจักรมายาศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางที่จะทะลุผ่านกำแพงมิติและเข้าสู่สวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบ ดังนั้นในเฉินและคนอื่นๆจึงไม่มีการควบคุมและไม่กลัวเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเขาต้องกลัวอะไรอีกอีก เมื่อมองดูฉินเฉินเพียงครั้งเดียว ทุกคนก็ติดตามเขาและเข้าไปในสวนพีชโดยต้องการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ หลังจากนี้พวกเขาจะสามารถรับสมบัติในสวนพีชได้ ดูเหมือนจะมีเศษศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังอยู่ในสวนพีชแห่งนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมฉินเฉินจึงเลือกที่จะเสี่ยง ด้วยเสียงปังดังอำนาจของกฎก็พังทลายลง ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งหัวเราะอยู่ห่างไกลออกไป เขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น น่าสนใจ คิดว่ามีคนต้องการสมบัติของฉันเหรอ ในสายตาของเขาแทบไม่มีผู้เชี่ยวชาญคนใดกล้าที่จะแย่งชิงสมบัติของเขา ในขณะนี้สัตว์ร้ายปีกเพลิงกำลังพยายามฝ่าฝืนอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ ในสวนพีชแห่งนี้มีพลังแห่งกฎมากมายนับไม่ถ้วน และขณะนี้พวกมันกำลังถูกทำลายโดยสัตว์ร้ายปีกเพลิง สัตว์ปีกเพลิงได้ทะลุทะลวงไปถึงอาณาจักรของปรมาจารย์ซวนเทียนแล้ว กฎเกณฑ์อันทรงพลังเล็กๆน้อยๆนี้ไม่สามารถหยุดมันได้ ไม่นานมันก็เปิดทาง ฉินเฉินเดินไปเขาต้องการดูว่าข้างในมีสมบัติแบบไหนที่สามารถปกป้องได้ด้วยพลังแห่งกฎที่ผู้เชี่ยวชาญทิ้งไว้เบื้องหลัง หากเขาได้รับสมบัติอันทรงพลังเช่นนี้ เขาจะสามารถทะลุทะลวงไปได้ จากนั้นเขาก็จะสามารถกลับไปยังสวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบได้ ตอนนี้คินเชนเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพระดับเก้าแล้วหากเขาบุกเข้าสู่อาณาจักรจักรพรรดิเทพในเวลาอันสั้น เขาก็สามารถสร้างความกลัวให้กับเขาได้นับไม่ถ้วน หากอัจฉริยะผู้ชั่วร้ายเช่นนี้ไม่ถูกฆ่า เขาอาจจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะกราบลงแทบเท้าของเขานับไม่ถ้วนในอนาคต ชินเฉินยังคงก้าวหน้าต่อไปเส้นทางถูกกวาดล้างโดยสัตว์ร้ายปีกเพลิงแล้ว แทบไม่มีพลังแห่งกฎอีกต่อไป ในขณะนี้ใบหน้าขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้าฉินเฉินและคนอื่นๆใบหน้าขนาดใหญ่นี้ถูกควบแน่นจากพลังแห่งกฎเกณฑ์ ดูเหมือนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทิ้งอำนาจแห่งกฎไว้เบื้องหลัง เขายิ้มให้ฉินเฉินและคนอื่นๆ ฉันขอถามเพื่อนดาออยส์ความหมายของสิ่งนี้คืออะไร เป็นไปได้ไหมว่าคุณต้องการเอาสมบัติของฉันไป ต่อจากนี้ใบหน้าขนาดยักษ์ในความว่างเปล่าที่เกิดจากพลังแห่งกฎเกณฑ์ก็ถูกทำลายโดยสัตว์ร้ายปีกเพลิง ร่างที่อยู่ห่างไกลก็ตกใจและโกรธทันที เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนกล้าแย่งชิงสมบัติของเขาไป เราต้องรู้ว่าเขาเป็นปีศาจที่มีชื่อเสียง ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนเสียชีวิตด้วยน้ำมือของเขา เคยเป็นมาตลอดว่าเขาเป็นคนที่ปล้นผู้อื่น ไม่เคยมีใครกล้าแย่งชิงสมบัติของเขา เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนที่ไม่รู้จักความใหญ่โตของสวรรค์และโลกและต้องการแย่งชิงสมบัติของเขา จากนั้นเขาก็หัวเราะ ตราบใดที่พวกเขาอยู่ในส่วนลึกของภูเขาบูโจ พวกเขาก็ไม่มีทางหนีจากฝ่ามือของเขาได้ เมื่อเขากลับมามันก็สายเกินไปสำหรับพวกเขาที่จะหลบหนี เขาจะส่งบุคคลนั้นไปสู่ชีวิตหลังความตายเป็นการส่วนตัว ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ หลังจากนั้นเขาก็หลับตาอีกครั้งดูเหมือนไม่กังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงที่สมบัติของเขาจะถูกชิงไปโดยคินเชนและคนอื่นๆ ในความเห็นของเขาแม้ว่าพวกเขาจะเอาสมบัติของเขาไป แต่ก็ไม่มีปัญหาใดๆ นี่เป็นเพราะว่าแม้ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในการแย่งชิงสมบัติของเขา พวกเขาก็ไม่สามารถหลบหนีได้เขาเพิ่งทิ้งสมบัติไว้ในมือของคินเชนและคนอื่นๆสักพักหนึ่ง ในอีกด้านหนึ่งฉินเฉินรีบไปข้างหน้าและคว้าทุกช่วงเวลา เขารู้ว่าหากอีกฝ่ายสัมผัสได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ก็มีโอกาสมากที่อีกฝ่ายจะกลับมาฆ่าพวกเขา ในเวลานั้นหากพวกเขาไม่ได้รับสมบัติที่นี่ พวกเขาคงจะทำให้ผู้เชี่ยวชาญขุ่นเคืองโดยไม่มีเหตุผล หากเป็นเช่นนั้นก็แค่ไปหาขนแกะแล้วตัดขนกลับบ้าน ดังนั้นฉินเฉินจึงรู้สึกกังวลมากพวกเขาต้องใช้เวลาเพื่อให้ได้สมบัติในสวนพีช ตามคำสั่งของฉินเฉินสัตว์ร้ายปีกเพลิงยังคงทำลายพลังแห่งกฎเกณฑ์จำนวนนับไม่ถ้วน ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด หญ้าที่วาวับ หลังจากที่สัตว์ร้ายปีกเพลิงบุกทะลวงไปยังอาณาจักรถัดไป ความแข็งแกร่งของมันก็น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ผู้มีอำนาจก็ไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ มันเหมือนกับสัตว์ดุร้ายที่น่าสะพรึงกลัว โดยมีลักษณะของเทพอสูรโบราณ คำราม ร่างใหญ่ของสัตว์ร้ายปีกเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวได้ฉีกพลังแห่งกฎเกณฑ์ออกไป และฉินเฉินและคนอื่นๆก็เดินตามหลังมันไป สัตว์ปีกเพลิงอยู่ในอาณาจักรเทพจักรพรรดิตั้งแต่แรก เหนือเทพจักรพรรดิคืออาณาจักรเทพผู้เคารพนับถือซึ่งทรงพลังมาก ในสมัยโบราณเทพผู้นับถือมีพละกำลังที่จะทิ้งชื่อของเขาไว้นับพันปีแล้ว น่าเสียดายที่เมื่อเวลาผ่านไปพลังของอาณาจักรที่แตกต่างกันได้เสื่อมถอยลงเป็นเวลานานไม่น้อย พวกเขาไม่มีความแข็งแกร่งอันทรงพลังในยุคโบราณอีกต่อไป แม้แต่ในสมัยโบราณมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถไปถึงอาณาจักรที่เคารพนับถือของพระเจ้าได้ สัตว์ร้ายปีกเพลิงยังคงเคลื่อนไปข้างหน้า ร่างกายของมันปล่อยเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัว หลังจากที่มันลุกลามเปลวไฟก็น่ากลัวยิ่งขึ้น หากอยู่ในสวรรค์ทั้งเก้าและสิบดินแดน มันก็สามารถท่องไปในสถานที่ต่างๆนับไม่ถ้วนได้แล้ว ปรมาจารย์ซวนเทียนเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตพระเจ้าที่เคารพนับถือ ด้วยสัตว์ร้ายปีกเพลิงมีผู้เชี่ยวชาญไม่มากที่สามารถคุกคามพวกเขาได้เมื่อพวกเขากลับไปยังสวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบ นี่คือเหตุผลว่าทำไมฉินเฉินจึงรีบเร่งที่จะทะลุผ่าน สวนพีชมีเศษซากแห่งความศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลัง นอกเหนือจากการค้นหาโชคลาภอันยิ่งใหญ่ที่ผู้เชี่ยวชาญผู้ไม่มีใครเทียบทิ้งไว้เบื้องหลังแล้ว ฉินเฉินยังต้องการค้นหาสถานที่ที่ความศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังยังคงอยู่ หากเขาอยากได้สิ่งดีๆเขาก็ต้องได้สมบัตินี้ ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากอาณาจักรจักรพรรดิเทพเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น เมื่อเขาก้าวเข้าสู่อาณาจักรจักรพรรดิเทพ ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับไปสู่สวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบ ในเวลานั้นไม่มีศัตรูคนใดสามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน แต่ฉินเฉินสามารถพลิกโต๊ะและตามล่าพวกมันแทนได้ ท้ายที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้ ความแข็งแกร่งของเขาดีขึ้นมากจนเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาด การเพิ่มขึ้นที่น่าตกใจและน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้เป็นเรื่องที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ อย่างไรก็ตามนี่คือจุดแข็งของฉินเฉิน เขาจำเป็นต้องแข็งแกร่งกว่านี้เพื่อความอยู่รอด ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่เหมาะกับสัตว์ประหลาดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ หากเขาต้องการเอาชีวิตรอดเมื่อโลกตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย เขาทำได้เพียงพึ่งพาความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเขาเท่านั้น ในเวลานั้นโลกคงวุ่นวายและโอกาสที่จะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็จะปรากฏขึ้น สิ่งมีชีวิตจากทุกสาขาอาชีพจะแสดงตัวเองออกมา อยากลองดูว่าพวกเขาจะได้รับโอกาสนั้นหรือไม่ นอกจากนี้ใครจะรู้ว่าตอนนี้สวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบกลายเป็นเช่นไร นั่นคือเหตุผลที่ฉินเฉินต้องการบุกเข้าไปในอาณาจักรของเขาอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้เขาจึงติดตามสัตว์ร้ายปีกเพลิงและค้นหาสวนพีชต่อไป อย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่มีพลังแห่งกฎที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังโดยผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้น แต่ยังมีภาพลวงตาอันทรงพลังอีกด้วย ภาพลวงตานั้นทรงพลังมากแม้แต่สัตว์ร้ายปีกเพลิงที่ทรงพลังก็ยังตกลงไปในนั้น จากนี้เราสามารถเห็นได้ว่าภาพลวงตานี้น่ากลัวเพียงใด ฉินเฉินเปิดตาที่สามของเขาระหว่างคิ้วของเขาดวงตาศักดิ์สิทธิ์ที่ลวงตาปรากฏขึ้น ดวงตาแห่งโลกใต้พิภพ ทันใดนั้นเขาก็มองเห็นผ่านภาพลวงตา ไม่ว่าภาพลวงตาจะทรงพลังแค่ไหนมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อหน้า Netherworld Eye ของคินเชน ฉินเฉินเดินไปข้างหน้าทีละก้าว ปฏิบัติตามฉัน ทุกคนรีบตามเขาไป มีอันตรายมากมายในภาพลวงตานี้หากไม่มีใครพาพวกเขาผ่านมันไปได้ พวกเขาจะเสียชีวิตอย่างง่ายดาย นี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้ เมื่อพวกเขากำลังก้าวไปข้างหน้า สัตว์ร้ายปีกเพลิงก็ก่อให้เกิดข้อจำกัดที่น่ากลัวและเกือบจะได้รับบาดเจ็บสาหัส เห็นได้ชัดว่าไม่มีอะไรแต่เขาได้ก่อให้เกิดข้อจำกัดที่น่ากลัวโดยไม่รู้ตัว สวนพีชแห่งนี้เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า แมงป่องตัวใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม แม้แต่สัตว์ปีกเพลิงขอบเขตจักรพรรดิเทพผู้ทรงพลังก็สามารถตายได้เนื่องจากกับดักที่นี่ มีความเป็นไปได้มากกว่านี่เป็นข้อจำกัดที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังก่อนหน้านี้ ภาพลวงตาและข้อจำกัดนี้ไม่สามารถหยุดผู้เชี่ยวชาญคนนั้นได้ ดังนั้นเขาจึงทิ้งกฎเกณฑ์บางอย่างไว้ในสวนพีชเท่านั้น ฉินเฉินนำทุกคนไปข้างหน้า ในสวนพีชมีดอกท้อที่มีอายุนับพันปี น่าเสียดายที่คินเชนและคนอื่นๆไม่มีเวลาชื่นชมพวกเขา อันตรายที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของภูเขาบูโจ ทำให้ฉินเฉินและคนอื่นๆระมัดระวังมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้สังเกตว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปในส่วนลึกของภูเขาบูโจ หลังจากนั้นไม่นานคินเชนและคนอื่นๆก็มาถึงสถานที่ที่เต็มไปด้วยหญ้าในที่สุด ที่นี่ไม่มีต้นพีชและ Netherworld Eye ของคินเชนก็ไม่ได้ค้นพบอะไรเลย ดังนั้นเขาจึงละทิ้ง Netherworld Eye ออกไป ดูสินั่นอะไรนะ แมงป่องตัวใหญ่พูดด้วยความประหลาดใจขณะมองดูหญ้าที่เบ่งบานไปด้วยแสงจันทร์ หญ้าเป็นประกายและโปร่งแสงนี่อาจเป็นความโชคดีของสถานที่แห่งนี้ใช่ไหม ฉินเฉินเข้ามาอย่างช้าๆแต่เขาก็ยังคงไม่ลดความระมัดระวังลง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มีแนวโน้มมากขึ้นที่พวกเขาจะเผชิญกับอันตรายที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อฉินเฉินเข้าใกล้แสงดาบอันแหลมคมก็พุ่งออกมาจากความว่างเปล่า เขาสามารถเปลี่ยนวิถีการโจมตีได้โดยใช้เทคนิคย้ายความลับเท่านั้น แสงดาบอันแหลมคมเฉือนลงบนชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดของฉินเฉิน เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้น มันน่ากลัวมากจนไม่มีใครสามารถมองมันโดยตรงได้ เห็นได้ชัดว่าแสงดาบที่น่าสะพรึงกลัวนั้นชวนให้หวาดกลัวอย่างยิ่ง ฉินเฉินกระอักเลือดออกมาเต็มปากทันที เขาได้รับบาดเจ็บแม้จะไม่สาหัสก็ตาม ทุกคนต่างหายใจไม่ออกถ้าเป็นพวกเขาหัวของพวกเขาอาจจะล้มลงกับพื้นแล้ว มีเพียงฉินเฉินเท่านั้นที่สามารถต้านทานการโจมตีดังกล่าวได้ ฉินเฉินจึงถอนหญ้าที่น่าสะพรึงกลัว ในที่สุดฉันก็เข้าใจ สมบัติที่ผู้เชี่ยวชาญทิ้งไว้ในสวนพีชภายใต้การคุ้มครองของพลังแห่งกฎเกณฑ์ตอนนี้อยู่ในมือของฉินเฉิน จากนั้นเขาก็วางมันลงในวงแหวนจัดเก็บของเขา ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะปรับแต่งมัน ทันทีหลังจากนั้นฉินเฉินนำทุกคนค้นหาสถานที่ที่มีเศษเทวะอันทรงพลังต่อไป ตราบใดที่เขาพบสถานที่นั้น เขาก็จะสามารถเช็คอินได้ สมบัติที่ได้รับจากการเช็คอินด้วยระบบนั้นไม่ค่อยธรรมดา ฉินเฉินสัมผัสได้ถึงพลังที่เหลืออยู่ของความศักดิ์สิทธิ์ในสวนพีช แปลก เขาขมวดคิ้ว แต่เขากลับไม่พบสิ่งใดเลย สถานที่ซึ่งมีเศษเทพผู้ทรงพลังหลงเหลืออยู่ดูเหมือนจะไม่พบที่ไหนเลย รู้สึกเหมือนอยู่ใกล้แต่ฉินเฉินไม่พบสิ่งใดเลย เมื่อเวลาผ่านไปฉินเฉินเริ่มวิตกกังวล ท้ายที่สุดแล้วหากพวกเขายังคงค้นหาซากเทพที่น่าสะพรึงกลัวต่อไป ผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวนั้นอาจจะกลับมาที่สวนพีชอีกครั้ง ในเวลานั้นฉินเฉินและคนอื่นๆจะไม่สามารถหลบหนีได้แม้ว่าจะมีปีกก็ตาม มันต้องอยู่ที่นี่ ฉินเฉินดูเหมือนจะนึกถึงบางสิ่งบางอย่างในขณะที่เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ในที่สุดเขาก็พบปัญหา ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เตาสวรรค์อันเงียบสงบอันกว้างใหญ่ ไม่ใช่ว่าฉินเฉินหามันไม่เจอค่อนข้างเป็นไปได้มากที่เศษแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวนั้นมีอยู่ในความว่างเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็สมเหตุสมผล หากความศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังมีอยู่เพียงในความว่างเปล่า ก็มีแนวโน้มมากที่มันจะถูกผนึกไว้ที่นั่น ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีสมบัติล้ำค่าในสวนพีชที่น่าสะพรึงกลัวแห่งนี้ ฉินเฉินเริ่มสำรวจความผันผวนที่ผิดปกติในความว่างเปล่าโดยรอบ หากเขาสามารถค้นพบความผันผวนที่ผิดปกติในความว่างเปล่า เขาจะสามารถทำลายมันและค้นหาสถานที่ซึ่งเศษซากศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังอยู่ เหลือเวลาไม่มากแล้วเขาจึงต้องรีบไปมิฉะนั้นจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจจินตนาการได้ พวกมันได้จุดประกายพลังแห่งกฎที่ผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวในสวนพีชทิ้งไว้เบื้องหลังแล้ว อีกฝ่ายรู้อยู่แล้วว่ากำลังทำอะไรอยู่ ฉินเฉินค้นหาความผันผวนที่ผิดปกติในความว่างเปล่า เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะสามารถพบพวกเขาได้จริงๆ ด้วยความผันผวนที่ผิดปกติพลังทางจิตวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัวของคินเชนได้ค้นพบตำแหน่งของสิ่งที่เหลืออยู่ของเทพเจ้า ต่อจากนี้เขาได้ถือตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดไว้ในมือ และเติมพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาลงไป ทันใดนั้นเขาก็ฟันดาบของเขาออกไป จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวอาจแทรกซึมอยู่ในอากาศและระเบิดด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว การโจมตีด้วยดาบนี้เหมือนกับการโจมตีที่ปล่อยออกมาจากดาบสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ ตัดผ่านความว่างเปล่าทันทีโดยไม่คาดคิดคินเชนได้ค้นพบมันจริงๆ เขายิ้มขณะมองดูรอยแตกในความว่างเปล่า จากนั้นเขาก็ฟันดาบของเขาอีกครั้ง โดยตัดช่องว่างในทางเดินให้มีขนาดเท่ากับคน ด้วยวิธีนี้เขาจึงสามารถเข้าไปได้ หลังจากนั้นฉินเฉินก็บินเข้าไปและทุกคนก็รีบตามไป หลังจากเข้าสู่ทางเดินในความว่างเปล่า ฉินเฉินก็มองเข้าไปข้างในนี่เป็นอีกโลกหนึ่งจริงๆ เขาไม่ได้คาดหวังว่าบริเวณโดยรอบจะเต็มไปด้วยลาวาที่น่าสะพรึงกลัว มีโครงกระดูกอยู่บนพื้นดูเหมือนว่ามันตายไปนานแล้ว กระดูกหักและเจ้าของโครงกระดูกดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนเสียชีวิต ความกดดันอันทรงพลังที่โครงกระดูกปล่อยออกมาทำให้หายใจไม่ออก อะไรคือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังถึงตายที่นี่ ฉินเฉินและคนอื่นๆไม่มีความรู้ ฉินเฉินเดินต่อไปเขารู้สึกได้ว่าโครงกระดูกควรจะเป็นชิ้นเดียวที่เปล่งพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่ออกมา นี่ยังแสดงให้เห็นว่าโครงกระดูกนี้น่ากลัวเพียงใด เป็นไปได้มากว่ามันได้ไปถึงอาณาจักรที่ไม่สามารถจินตนาการได้แล้ว จากนั้นเสียงของระบบก็ดังขึ้นในใจของฉินเฉิน ดิงดอง เศษซากแห่งความศักดิ์สิทธิ์ถูกค้นพบที่นี่ เจ้าของที่พักต้องการลงชื่อเข้าใช้ที่นี่หรือไม่ หมายเหตุ สามารถเช็คอินตำแหน่งนี้ซ้ำได้ ฉินเฉินพูดถูกสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่อยู่ที่นี่จริงๆ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านที่ประสบความสำเร็จในการตรวจสอบสถานที่ที่กึ่งจักรพรรดิฉีฟางสิ้นพระชนม์ คุณได้รับเตาหลอมสวรรค์อันเงียบสงบอันกว้างใหญ่ เตาหลอมสวรรค์อันเงียบสงบอันกว้างใหญ่ สมบัติลับที่ได้รับการขัดเกลาโดยผู้เชี่ยวชาญของมนุษย์ที่ฟังจากยุคดึกดำบรรพ์ของสวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบ มันสามารถละลายผู้เชี่ยวชาญและจัดเก็บการโจมตีที่น่ากลัวเพื่อตอบโต้พวกเขา อะไร นี่เป็นสิ่งที่คินเชนไม่สามารถจินตนาการได้สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร คิดว่าโครงกระดูกที่มีอยู่ในความว่างเปล่านั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบ เป็นไปได้ไหมที่อีกฝ่ายอาศัยหินหยกสีขาวเพื่อมายังอาณาจักรมายาศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ชิฟางซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นกึ่งจักรพรรดิครึ่งก้าวได้เสียชีวิตที่นี่ จากรูปลักษณ์ภายนอกการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวได้ปะทุขึ้นในสวนพีชแห่งนี้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต มีคนฆ่าเขาที่นี่ ชินเฉินพบว่ามันยากที่จะเข้าใจว่าเขาสามารถพบกับเพื่อนเก่าที่นี่หลังจากนั้นเตาหลอมที่น่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นในมือของชินเฉิน เตาหลอมมีขนาดเพียงฝ่ามือเท่านั้น มันส่งแรงกดดันอันทรงพลังไปที่มือของชินเฉิน หากชินเฉินเทพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของเขาลงไป เขาจะสามารถเปิดใช้งานมันได้ในเวลานั้นมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตอย่างหาที่เปรียบมิได้ ชินเฉินปรับปรุงเตาหลอมสวรรค์อันเงียบสงบอันกว้างใหญ่อย่างรวดเร็ว สิ่งนี้เป็นสมบัติหากเขาพบกับศัตรูที่ทรงพลังเขาสามารถเอามันออกไปและใช้มันเพื่อป้องกันการโจมตีที่น่ากลัวของอีกฝ่ายได้ มันอาจจะช่วยชีวิตเขาในช่วงเวลาวิกฤตก็ได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็เก็บเตาหลอมที่น่ากลัวออกไป จากนั้นเขาก็นำโครงกระดูกออกมาฝังไว้ ท้ายที่สุดแล้วคนหลังก็มาจากที่เดียวกัน เขาไม่สามารถปล่อยให้อีกฝ่ายอยู่ในสภาพนี้ได้ ต่อจากนี้ฉินเฉินได้ทำลายรอยแตกมิติและนำทุกคนออกจากสวนพีช หากพวกเขายังคงอยู่ในสวนพีชต่อไป มีแนวโน้มมากที่พวกเขาจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวนั้นกลับมา ในเวลานั้นมันคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะหลบหนีแม้ว่าจะมีปีกก็ตาม แต่พวกเขาน่าจะตายที่นี่มากกว่า ดังนั้นฉินเฉินจึงพาทุกคนออกไปทันทีไม่ว่าในกรณีใดเพื่อนคนนั้นยังตามไม่ทันหากอีกฝ่ายตามทันจริงๆเขาสามารถเปิดใช้งานหินหยกสีขาวในมือของเขาได้ทันที และนำทุกคนกลับสู่สวรรค์ทั้งเก้าและดินแดนทั้งสิบ แม้ว่าคินเชนเพิ่งเช็คอินและได้รับไอเทมเวทมนต์แต่ก็ยังไม่ทรงพลังเท่ากับตัวอ่อนดาบโดยกำเนิด ที่ถูกกล่าวว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมากและนับไม่ถ้วนสำหรับเขา ท้ายที่สุดแล้วมันสามารถป้องกันการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวของผู้เชี่ยวชาญได้อย่างง่ายดาย และยังจัดเก็บการโจมตีของอีกฝ่ายได้อีกด้วย ฉินเฉินจะปล่อยสมบัติเช่นนี้ไปได้อย่างไร ปัจจุบันทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้า หลังจากออกจากสวนพีชพวกเขาได้พบกับผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังดูเหมือนว่าพวกเขากำลังไล่ตามผู้เชี่ยวชาญ น่าเสียดายที่ผู้เชี่ยวชาญที่พวกเขาไล่ตามนั้นทรงพลังมาก เพียงชั่วพริบตาเดียวเขาก็ทิ้งพวกเขาไว้เบื้องหลังหลายพันไมล์ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญที่ถูกไล่ล่าได้รับบาดเจ็บสาหัส ระหว่างทางเลือดสดหยดลงมาซึ่งทำให้ฉินเฉินและคนอื่นๆตกตะลึงหากผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังเช่นนี้ถูกตามล่า ใครๆก็จินตนาการได้ว่าสมบัติของเขามีค่าเพียงใด อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขากังวลเบื้องหลังผู้เชี่ยวชาญนั้นมีบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวหลายคนซึ่งติดตามอดีตอย่างใกล้ชิด ฉินเฉินรีบออกไปพร้อมกับคนอื่นๆ ท้ายที่สุดแล้วหากพวกเขาอยู่ที่นี่อีกต่อไปบางอย่างก็อาจเกิดขึ้นได้ฉินเฉินดูเหมือนจะมีลางสังหรณ์ว่าพวกเขาอาจได้พบกับผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลัง นั่นคือเหตุผลที่เขาต้องการออกไปพร้อมกับทุกคน เขาไม่กล้าใช้ชีวิตเป็นเดิมพันท้ายที่สุดแล้วความเสี่ยงก็มากเกินไป ปลอดภัยไว้ดีกว่าเสียใจ ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ซันเบิร์ด ในไม่ช้าฉินเฉินก็ออกจากสวนพีชพร้อมกับคนอื่นๆและมาถึงสถานที่อื่นที่ดูเหมือนจะเป็นที่ราบ มีนกสีทองมากมายอยู่บนที่ราบ นกสีทองก่อให้เกิดความกลัวในใจของฉินเฉิน ดูเหมือนว่าพวกเขาสามารถโจมตีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ นี่ นี่คือนกกินแมลง สัตว์ร้ายปีกเปลวไฟตัวสั่นอย่างไม่อาจควบคุมได้ขณะที่มันพูดคำเหล่านี้ ฉินเฉินและคนอื่นๆไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับนกกินแมลงมาก่อน ดังนั้นพวกเขาจึงถามถึงเรื่องนี้ทันที สัตว์ร้ายปีกเปลวไฟค่อยๆอธิบายที่มาของนกตะวันอย่างช้าๆทำให้ทุกคนตกใจมากยิ่งขึ้น นกซันเบิร์ดเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในสมัยโบราณ ว่ากันว่ามีสายเลือดของนกฟีนิกซ์ ถ้าเป็นเพียงแค่นี้ก็คงไม่ทำให้ทุกคนตกใจ พวกเขาได้รับการคุ้มครองด้วยโอกาสอันเป็นมงคล แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญของเผ่าพันธุ์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจะลดน้อยลงแต่เผ่าพันธุ์ซันเบิร์ดยังคงมีผู้เชี่ยวชาญหลายคน เมื่อใดก็ตามที่นกกินแมลงปรากฏขึ้น สถานที่เหล่านั้นก็ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ พวกมันเคยกินสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โบราณ ความแข็งแกร่งของพวกเขาน่ากลัวมาก เมื่อได้ยินสิ่งนี้ ความหวาดหวั่นก็ผุดขึ้นในใจของทุกคน สัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนกกินแมลงไม่ควรปรากฏตัวในโลกนี้ สัตว์ร้ายปีกเพลิงกล่าวต่อ ครั้งหนึ่งมีมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งซึ่งมีสมบัติล้ำค่าอันล้ำค่า นั่นก็คือธนูยิงตะวันเขาสังหารผู้เชี่ยวชาญของเผ่าพันธุ์ซันเบิร์ดไปสิบคน ทำให้พวกเขาโกรธมากดังนั้นพวกเขาจึงล้อมและสังหารผู้เชี่ยวชาญคนนั้น หากผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้นั้นยังคงอยู่ในโลกนี้ ฉันเกรงว่านกตะวันจะไม่หยิ่งผยองขนาดนี้ ความจริงที่ว่าเผ่าพันธุ์นี้สามารถอยู่รอดได้ในส่วนลึกของภูเขาบูโจแสดงให้เห็นว่าพลังของพวกเขาน่ากลัวเพียงใด ชินเฉินพูดกับทุกคนว่าเราไปจากที่นี่กันเถอะ ท้ายที่สุดแล้วหากพวกเขายังคงเดินหน้าต่อไปพวกเขาก็จะต้องแสวงหาความตาย เนื่องจากสมองของพวกเขาไม่มีอะไรผิดปกติ พวกเขาจึงไม่เลือกที่จะเดินหน้าต่อไปโดยธรรมชาติ ทุกคนพยักหน้าและต้องการออกไปพร้อมกับฉินเฉิน โดยไม่คาดคิดนกกินตะวันตัวหนึ่งที่บินวนอยู่บนท้องฟ้าสังเกตเห็นพวกมัน ดวงตาของมันดูเหมือนจะกระพริบด้วยแสง และขนบนตัวของมันก็ลุกไหม้ด้วยเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัว จากนั้นมันก็โฉบลงมายังคินเชนและคนอื่นๆ เมื่อเห็นนกซันเบิร์ดมุ่งเป้าไปที่พวกเขา ฉินเฉินและคนอื่นๆก็ตกตะลึงอย่างมากพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหนีให้ไกลที่สุดจากสถานที่แห่งนี้ หากพวกเขายังคงอยู่ในพื้นที่รกร้างว่างเปล่านี้ ก็มีโอกาสมากที่พวกมันจะกระตุ้นให้เกิดนกกินแมลงมากขึ้น รีบหนีไปซะ ฉินเฉินคำรามจากนั้นเขาก็ใช้เทคนิคย้ายความลับและพุ่งไปข้างหน้า นกกินแมลงบินเร็วมากจนถึงจุดที่มันทะลุผ่านความว่างเปล่า ฉินเฉินเคยเห็นความเร็วดังกล่าวกับสิ่งมีชีวิตจำนวนเล็กน้อยเท่านั้น ในไม่ช้านกตะวันก็มาถึงก่อนฉินเฉินหากไม่มีทางเลือกฉินเฉินกวัดแกว่งดาบตัวอ่อนโดยกำเนิดและเทพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาลงไป ทันใดนั้นตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดก็เริ่มเปล่งพลังอำนาจของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ออกมา ความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวทำให้นกกินแมลงรู้สึกราวกับว่ามันกำลังตกอยู่ในอันตรายถึงตาย ผู้เชี่ยวชาญแบบไหนที่สามารถทิ้งรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ไว้เบื้องหลังได้ จากนั้นความตกใจในดวงตาของมันค่อยๆลดลงและสิ่งที่ตามมาก็คือความโลภหากมันสามารถแย่งสมบัตินี้ได้ก็มีโอกาสมากที่ความแข็งแกร่งของมันจะเพิ่มขึ้นด้วยการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพ ดังนั้นนกตะวันจึงต้องการฆ่าฉินเฉิน ทันใดนั้นกรงเล็บของเขาก็กลายเป็นแสงแหลมคมที่ไม่อาจทำลายได้ซึ่งคว้าไว้ด้านหลัง อยากจะฉีกร่างของฉินเฉินออกเป็นสองท่อน นกกินแมลงบินเร็วมากๆเสียจนฉีกช่องว่างออกจากกัน กรงเล็บนกคู่ของมันช่างน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้จริงๆ หากฉินเฉินถูกโจมตีด้วยการโจมตีของเขา เขารู้ว่าเขาน่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก ดังนั้นฉินเฉินจึงฟันดาบตัวอ่อนที่มีมาแต่กำเนิดออกมา ด้วยการฟันความว่างเปล่าอันน่าสะพรึงกลัวอย่างไม่มีใครเทียบก็สั่นสะเทือน เห็นได้ชัดว่าการโจมตีด้วยดาบนี้น่ากลัวกว่าการโจมตีครั้งก่อนของคินเชนมากท้ายที่สุดเขาได้ทะลุทะลวงไปสู่ระดับเก้าของอาณาจักรเทพแล้วดังนั้นเขาจึงสามารถปลดปล่อยพลังที่มากขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วยตัวอ่อนดาบโดยกำเนิด ในทันทีที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกันกรงเล็บของนกอาทิตย์ก็ได้รับบาดเจ็บจากตัวอ่อนดาบโดยกำเนิด มันมองไปที่ฉินเฉินด้วยความไม่เชื่อ เกิดอะไรขึ้น ในสายตาของมันผู้ฝึกฝนที่เป็นมนุษย์คนนี้อ่อนแอมาก หลังจะทำร้ายมันได้อย่างไร คำอธิบายเดียวคือตัวอ่อนดาบโดยธรรมชาติที่ทรงพลังอยู่ในมือของฉินเฉิน เป็นไปได้มากกว่ามันจะเป็นสมบัติจากการดำรงอยู่ที่ทรงพลัง นี่เป็นอาวุธอันทรงพลังที่นกซันเบิร์ดไม่เคยเห็นมาก่อน ดังนั้นมันจึงยิ่งบ้าคลั่งยิ่งขึ้นไปอีก และต้องการเผาฉินเฉินให้ตาย นกตะวันกระพือปีกและไฟอันโหมกระหน่ำที่ทอดยาวสามพันไมล์ก็พัดไปทางฉินเฉิน ดูเหมือนอยากจะเผาเขาให้กลายเป็นเถ้าถ่านและลบเขาออกจากโลกนี้ น่าเสียดายที่คินเชนไม่ใช่คนที่จะล้อเล่นด้วยเขาขว้างฝ่ามือออกไปทันทีซึ่งควบแน่นไปด้วยเปลวไฟปีศาจดอกบัวเขียวในร่างกายของเขา เปลวไฟปีศาจดอกบัวเขียวเป็นเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งจักรพรรดิชิงแห่งเผ่าพันธุ์ปีศาจทิ้งไว้เบื้องหลัง จักรพรรดิชิงเดิมทีเป็นดอกบัวผู้ได้บรรลุเต๋า นั่นคือเหตุผลที่เขาสามารถผลิตเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวได้ และตอนนี้เมื่อเผชิญหน้ากับนกตะวันที่น่าสะพรึงกลัว ฉินเฉินก็เคลื่อนไหวทันทีโดยต้องการฆ่านกตะวันตัวนี้ มิฉะนั้น หากเขาไม่กำจัดนกกินปลีที่น่าสะพรึงกลัวนี้ทันที เขาอาจจะดึงดูดนกกินปลีมาเพิ่มได้ ท้ายที่สุดแล้วมีนกกินแมลงฝูงใหญ่อยู่ที่นี่ ยิ่งไปกว่านั้นการปรากฏตัวของนกกินตะวันจำนวนมากก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังยิ่งกว่านี้ในหมู่นกกินตะวันที่นี่ ฉินเฉินโจมตีอย่างกระทันหันโดยไม่ให้เวลานกอาทิตย์ได้โต้ตอบ เนื่องจากอีกฝ่ายเลือกที่จะไล่ตามพวกเขา ฉินเฉินจึงไม่ยอมปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ ถ้าเขาสามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ทำไมเขาถึงปล่อยมันไป เมื่อคิดเช่นนี้ฉินเฉินก็เคลื่อนไหวทันทีดอกบัวอันน่าสะพรึงกลัวเบ่งบานอยู่ใต้เท้าของเขาราวกับเปลวไฟ มันปล่อยแรงกดดันอันทรงพลังออกมาอย่างมาก ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ไม่สามารถปล่อยให้นกตะวันหนีไปได้ มีปัญหา ดวงตาของนกตะวันหรี่ลงดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เปลวไฟอันน่าสะพรึงกลัวสองดวงปะทะกัน ทันทีหลังจากนั้นเปลวไฟปีศาจดอกบัวเขียวของฉินเฉินดูเหมือนจะกลืนกินเปลวไฟปีศาจโดยกำเนิดที่ปล่อยออกมาจากกนกตะวัน สิ่งที่เหลืออยู่คือเปลวไฟคล้ายดอกบัวสีเขียวที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งห่อหุ้มนกอาทิตย์ไว้ทันที ฉินเฉินไม่ได้ให้โอกาสนกตะวันตอบโต้ เขาปล่อยให้เปลวไฟปีศาจดอกบัวเขียวเผาอีกฝ่ายจนตาย เปลี่ยนนกอาทิตย์ให้เป็นเถ้าถ่านและหายตัวไปในความว่างเปล่า นี่คือพลังของเปลวไฟปีศาจดอกบัวเขียวของฉินเฉิน ครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นโชคร้ายของนกซันเบิร์ดที่เลือกผิดคนเท่านั้น ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ อาณาจักรของนกกินแมลงตัวนี้ไม่ได้ทรงพลังเกินไปตั้งแต่แรก ดังนั้นฉินเฉินจึงดูแลมันได้อย่างง่ายดายและไม่เหลืออะไรเลย มุมปากของฉินเฉินขดตัวขึ้นเขาเพิ่งฆ่านกกินตะวันตัวเดียวที่ไล่ตามพวกมันได้สำเร็จโดยไม่แจ้งเตือนนกกินตะวันตัวอื่น นั่นหมายความว่าผู้เชี่ยวชาญในหมู่นกกินแมลงอาจจะอยู่อย่างสันโดษ มิฉะนั้นพวกเขาคงไม่รู้หรอกว่าคนประเภทหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อมาถึงจุดนี้ฉินเฉินและคนอื่นๆไม่กล้าเข้าใกล้ที่ราบรกร้างอีกต่อไป พวกเขาทำได้แค่อ้อมเท่านั้น หากพวกเขาบังคับข้ามที่ราบคนที่จะตายก็คือพวกเขา ด้วยเหตุนี้ฉินเฉินจึงนำกลุ่มไปในทิศทางอื่น ตอนนี้พวกเขามาถึงสถานที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้ว พวกเขาพักผ่อนที่นี่สองสามวันโดยไม่มีปัญหาใดๆซึ่งหมายความว่าสถานที่แห่งนี้ปลอดภัยในขณะนี้ ดังนั้นฉินเฉินจึงหยิบหญ้าออกมาจากแหวนเก็บของของเขา หญ้าสวรรค์ที่เป็นประกายและโปร่งแสงนี้ดูพิเศษอย่างยิ่ง มิฉะนั้นมันจะไม่ได้รับการปกป้องโดยอำนาจแห่งการปกครองที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนทิ้งไว้เบื้องหลัง ในสวนพีชสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดน่าจะเป็นก้านหญ้าสวรรค์ แม้ว่าคินเชนและคนอื่นๆจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่พวกเขาก็บอกได้ว่าน่าจะเป็นสมบัติระดับสวรรค์ มันอาจเป็นสมบัติล้ำค่าระดับสวรรค์ก็ได้ อย่างไรก็ตามฉินเฉินสังเกตเห็นว่าระหว่างที่เขาถอนหญ้าสวรรค์และนำมันออกมาจากวงแหวนจัดเก็บของเขา มันก็สูญเสียคุณสมบัติทางยาไปส่วนหนึ่งแล้ว ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าหญ้าสวรรค์ไม่น่าจะถูกกำจัดออกไปโดยตรง หากพวกเขาทำเช่นนั้นมันจะทำลายคุณสมบัติทางยาของหญ้าสวรรค์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญคนนั้นถึงไม่ถอนหญ้าทันที เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็ยิ้มคงจะดีถ้าเขาสูญเสียไปสักหน่อย ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย จากนั้นฉินเฉินใช้ใบมีดคมของตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดเพื่อแบ่งหญ้าสวรรค์ที่เปล่งประกายออกเป็นหกส่วนสำหรับแต่ละส่วน ถือหญ้าสวรรค์ที่เปล่งประกายและโปร่งแสงไว้ในมือ เขารู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งทางยาที่น่าสะพรึงกลัวของมันระเหยอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้ฉินเฉินจึงใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อผนึกมัน ด้วยวิธีนี้เขาสามารถรักษาคุณสมบัติทางยาที่หญ้าปล่อยออกมาและมีอิสระที่จะปรับแต่งเมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการ ในขณะนี้ฉินเฉินและคนอื่นๆค้นพบรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวที่เข้ามาใกล้พวกเขา ออร่านี้เป็นของใคร ทำไมมันถึงน่ากลัวขนาดนี้ พวกเขามองไปในระยะไกลและเห็นว่ามันเหมือนกับพายุสีเหลือง ตามที่ทุกคนคาดไว้มีร่างหนึ่งในพายุสีเหลือง ตัวเลขนี้เองที่ทำให้เกิดพายุสีเหลืองที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ วิ่ง ฉินเฉินไม่จำเป็นต้องคิดด้วยซ้ำเพื่อที่จะรู้ว่าร่างในพายุสีเหลืองที่น่าสะพรึงกลัวกำลังมุ่งเป้าไปที่พวกเขาอย่างแน่นอน พลังของกฎที่มีอยู่ในพายุที่น่าสะพรึงกลัวนั้นคุ้นเคยมาก ในที่สุดฉินเฉินก็จำได้ว่าเขารู้สึกถึงพลังการปกครองที่คุ้นเคยได้จากที่ไหน นี่คือพลังแห่งกฎที่พวกเขาฝ่าฝืนในสวนพีช ดูเหมือนนะว่าร่างที่น่าสะพรึงกลัวในสวนพีชจะตามทันพวกเขา นี่เป็นส่วนที่ร้ายแรงที่สุด ฉินเฉินและคนอื่นๆยังไม่มีเวลาปรับแต่งหญ้าเลยและพวกเขาก็ตกเป็นเป้าหมายของอีกฝ่ายแล้ว ทำให้พวกเขาต้องหนีอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้ยินคำสั่งของฉินเฉินทุกคนก็ตอบสนองอย่างรวดเร็ว โดยไม่ลังเลใดๆพวกเขาก็หนีไปข้างหน้า พระเจ้ารู้ดีว่าอันตรายชนิดใดรออยู่ข้างหน้า แต่เมื่อเปรียบเทียบกับอันตรายขององค์การสูญเสียชีวิตเนื่องจากมีผู้ไล่ตามอยู่ข้างหลังแล้ว ยังมีความหวังในการอยู่รอดรออยู่ข้างหน้าอีกมาก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ทุกคนก็รีบวิ่งหนีไปข้างหน้า น่าเสียดายที่ร่างที่น่าสะพรึงกลัวที่อยู่ข้างหลังพวกเขาในพายุดินสีเหลืองกำลังเข้ามาใกล้พวกเขา ความแตกต่างของความเร็วนั้นมากเกินไป โชคดีที่ตอนนี้พวกเขาอยู่ใกล้กับสถานที่ที่ดูเหมือนซากปรักหักพังแล้ว หากพวกเขาสามารถซ่อนตัวอยู่ในนั้นได้ พวกเขาอาจจะสามารถอยู่รอดได้ มันสายเกินไปแล้วที่ฉินเฉินจะเปิดใช้งานหยกขาว ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของพวกเขาคือการเอาตัวรอดและหลีกเลี่ยงการดำรงอยู่นี้ ร่างที่น่าสะพรึงกลัวเห็นได้ชัดว่าโกรธเคืองกับสิ่งที่ฉินเฉินและคนอื่นๆทำมีเพียงเลือดของคนรุ่นหลังเท่านั้นที่สามารถระงับความโกรธของเขาได้ ถ้าฉินเฉินและคนอื่นๆไม่ตายเขาจะพบว่ามันยากที่จะกลืนความโกรธของเขา ร่างภายในพายุเผยให้เห็นรอยยิ้ม เขาได้พบฉินเฉินและคนอื่นๆแล้ว กลุ่มเพื่อนนี้เองที่ทำลายอำนาจการปกครองทั้งหมดที่เขาเหลืออยู่ในสวนพีชและแย่งชิงหญ้าสวรรค์ที่นำพาโชคลาภไป เห็นได้ชัดว่าร่างนี้มีพลังอย่างมาก ไม่ว่าคินเชนและคนอื่นๆจะหนีไปที่ไหนตราบใดที่พวกเขายังอยู่ในส่วนลึกของภูเขาเบลพวกเขาก็ไม่สามารถหนีจากเงื้อมมือของเขาได้ เขาคิดไว้แล้วว่าจะจัดการกับฉินเฉินและคนอื่นๆอย่างไรเขาต้องทำให้พวกเขาหวังว่าพวกเขาจะตาย การทำเช่นนี้เท่านั้นที่พวกเขาจะชดใช้สิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไป ความตายนั้นง่ายเกินไปสำหรับพวกเขา เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ร่างที่น่าสะพรึงกลัวก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก เขาระเบิดออกมาด้วยความเร็วที่มากยิ่งขึ้น ต้องการจับฉินเฉินและคนอื่นๆ ในไม่ช้าฉินเฉินและคนอื่นๆก็มาถึงหน้าซากปรักหักพัง พวกเขาไม่รู้ว่าซากปรักหักพังอยู่ที่ไหน แต่ก็ยังมีพลังแห่งคำสั่งอันน่าสะพรึงกลัวหลงเหลืออยู่ อำนาจแห่งคำสั่งโดยพื้นฐานแล้วเหมือนกับพลังแห่งกฎเกณฑ์ อย่างไรก็ตามอย่างแรกเป็นคำสั่งตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นในโลก ในขณะที่อย่างหลังเป็นกฎที่มนุษย์สร้างขึ้น มีความแตกต่างพื้นฐาน เมื่อคิดว่ามีพลังอำนาจอันทรงพลังเช่นนี้ที่นี่ เป็นไปได้ไหมว่าสงครามครั้งใหญ่เคยเกิดขึ้นที่นี่มาก่อน ดูเหมือนนะว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้ต่อสู้กันในส่วนลึกของภูเขาปูโจ เขาสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงต่อสู้กัน อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉินเฉินและคนอื่นๆสามารถคิดได้ในตอนนี้ พวกเขากังวลมากขึ้นว่าพวกเขาจะมีชีวิตรอดได้หรือไม่ หากพวกเขาทำไม่ได้มีแนวโน้มมากที่พวกเขาจะต้องถึงจุดจบของชีวิตแล้ว พลังแห่งคำสั่งหลากสีสันมากมายเต็มไปหมดในซากปรักหักพัง พลังแห่งคำสั่งมีพลังมหาศาลไม่มีใครรู้ว่าสงครามครั้งนี้ปะทุขึ้นเมื่อใด แต่สำหรับสถานที่ที่ยังคงสามารถรักษาพลังแห่งคำสั่งอันทรงพลังเช่นนี้ได้ ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่าการฝึกฝนของผู้ที่ทิ้งพลังดังกล่าวไว้นั้นน่ากลัวเพียงใด วิ่งต่อไป ไม่ต้องกังวล ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ ร่างในพายุสีเหลืองติดตามฉินเฉินและคนอื่นๆด้วยความเร็วที่มั่นคงพอเห็นซากปรักหักพังก็ยิ้ม